เราเปิดรายการที่ตรงนี้เราลืมพูด รถคันข้างหลังเรานี่ไปนะคุณหยีพอ
ใช่ ชอบ
รู้
ชอบ
อะไรละเอียดเล็กๆน้อยๆไหมลอง
มันไม่รู้มันไม่รู้เล็กรู้น้อยเลยมันรู้กาลเวลาเลยรู้ไทม์ไลน์เลย
คืออะไร อ๋อ
รถคันนี้คือเป็นรถที่บังเกิดใหม่ในพศนี้ แต่ว่าโดยคอนเซปต์เขาเนี่ยเขาเป็น art car คือเขาจะเป็น master ของตัวซูเปอร์คาร์นะฮะ คันนี้เหมือนกับเป็นตัวที่จุดประกายคำว่าซูเปอร์คาร์
อืม
มาบนโลกนี้นะสมัยก่อนยังไม่มีคำว่าซูเปอร์คาร์ยังมี sport car อะไร
อืมอืม อ๋อเหรอ
car ก็แล้วแต่ แต่ตัวนี้เป็นซูเปอร์คาร์ตัวจริง
อืม อืม
แล้วโลกของซูเปอร์คาร์ก็เกิดได้ด้วยตัวนี้
อืม ต้น
ตัวนี้เดิมทีคอนเซปต์แรกนะคุณจุนผู้ชมเขาจะเกิดมาในปี 1970 นักคนดีไซน์คือมาเชโลแกเนนีเป็นศิลปินที่ทำให้
อืม อืม
Lamborghini เหนือใครทั้งหมดในโลกนี้ เพราะการดีไซน์เขานี่จะเราจะคาดไม่ถึง
อืม
นะเครื่องยนต์กลางลำวางตามยาวสมัยก่อนมีแต่รถแข่งเท่านั้นถึงจะกล้าเล่นอย่างนี้นะฮะ
อืม
แล้วก็นี่คือชื่อเขาท่านผู้ชมคงทราบดี คนที่เล่นเกมคนที่ติดตามซุปเปอร์คาร์จะรู้ว่าเขาคือ Lamborghini Countach Countach นี่หลายคนยังไม่รู้ หลายคนอาจไม่รู้ว่า Countach เนี่ยเป็นสแลงของอิตาเลียน
อะไร อ๋อเหรอ
แปลว่าโอ้แม่เจ้า
โอ้
คือสวยจน โอ้โห Countach อะไรเงี้ย
อ๋อเหรอเป็นคำอุทานอ๋อ
นี่คือ ครับนี่คือคำอุทานของอิตาเลียนเขา
อ๋อ ครับ
แล้วมาเชโลแกเนนี่เนี่ยพ่อพันธุ์ของ Lamborghini ตัวเนี้ยนะฮะ เมื่อปี 1970 ตอนนี้อายุดีไซน์เขาอยู่ประมาณ 44 ปีนะ
โอ้
44 ปี แต่ก็ยังอยู่นะฮะ
ครับ มอเตอร์โชว์45 ปีนะ
ใช่มอโอ้เนี่ยเห็นไหมเห็นไหม
ครั้งที่ 45 อ๋อ
บางทีเวลามันบรรจบกัน ก็ถือว่ามอโชว์ครั้งที่
อ่า
45 แล้วคุณฉัตรนี่ 44 ปีย่าง 45 ปีก็ถือว่าเป็นการบรรจบกันของกาลเวลา
ครับ โอ
บาง้ทีเราคาดไม่ถึงว่ากาลเวลาจะเหมือนจะสนุกกับเราอะนะเหมือนมอเตอร์โชว์งานนี้ 45 ปีแล้วก็
ครับ
Lamborghini Countach จะไม่มีใครทราบ
อ่า
Countach นี่แปลว่าโอ้แม่เจ้าอะไรเงี้ยนะ
โอ้แล้วถ้าคุณหยีทราบนะครับว่าเจ้าของรถคันนี้คือใครคุณหยีต้องอุทานอีกครั้งครับว่าอุแม่เจ้าเพราะว่ารถคันนี้เจ้าของเป็นผู้หญิงเด็กผู้หญิงอายุ6
เหรอ เนอะ
ขวบเท่านั้น
เฮ้ยอ๋อโอ้ย
เป็นเจ้าของรถคันนี้นะครับ
เหรอ Countach เนี่ยนะโอ้แม่เจ้าเนี่ยนะโอ้โห
ครับ ใช่ครับ แม่เจ้าครับ
Oh my god
เป็นเด็กผู้หญิงอายุ6 ขวบครับ <laughs> เป็นเจ้าของรถคันนี้ครับ
Gotcha girl ครับผม
ครับผม
ยินดีที่ได้มาแนะนำ 45 ปีมอเตอร์โชว์
ครับ
แล้วก็Countach ของมาเชโลแกนดินี
ครับ ก็ครับ
44 ปีครับผม
ท่านผู้ชมนะครับอยากเห็นรถนะครับไฮเปอร์คาร์ทั้ง Lamborghini ทั้ง Ferrari ทั้ง Lotus
Hypertruck
ไฮเปอร์คาร์ <laughs> โอ้โหมาชมที่ครับที่ฮอนะครับ Impact Forum ฮอ4 นะครับ
ครับ ครับ
Impact เมืองทองธานีครับเชิญนะครับ